ขณะนี้เวลาตี 4 แล้วยังไม่นอนกันเลย หัวเราะอะไร มึงหัวเราะอะไร
มันไร้สาระมากเลยอีป้อมอยู่ดีๆก็หัวเราะ
ตี 4 ไม่นอนเลย เย่เย่นอนทับองุ่นอยู่
อะไรอีตรงจะเป็นอะไร
อีตรงไร้สาระกว่าอีกไหมองุ่น
เย้ เจเจกำลังชีบิวอารมณ์ตอนทำงานเครียดชีดูซีรีส์อยู่ ที่แอปแบลมาก
รอตี 4 ครึ่งไปกลับบ้าน
ตี 4 ครึ่งกลับบ้านกันทุกคน และอะตอมมี่กำลังนอนเป็นเหมยเหลนอีอยู่จ้า
โอ้ยอย่าเรียกเหมยเหลนอีนะ
เหมยเหลนอี
เหมยเหลนอีแปลว่าอะไรวะ
กำลังเล่น iPod นางเงือก นางเงือก
หัวหลุดแล้วว่ะ
อีนางนี่ก็โวยวายอีกแล้วจ้า
น่าจะเป็นเหมยเหลนอี
พรุ่งนี้นางจะได้กิน
เหมยเหลนอี
ดีใจ
กล้วยปั่นรังสิตจ้า
ดีใจกับป้องจะได้กินกล้วยปั่น
ตอนนี้เราโดนควายสองตัวนอนทับอยู่
ใครควาย
มึงอะ
มึงอะแหละควาย
ตูดตกโตเด้งดึงมากเลยอะ